วรโชติฟาร์มนะครับ
ครับผม
ครับ
วรโชติฟาร์มนะครับคุณพ่อ
ครับผมวรโชติฟาร์ม
อ๋ออยู่บ้านอะไรนะครับคุณพ่อ
ตั้งอยู่ระหว่างบ้านดนุกับบ้านอังกรนะครับผม
อ๋อบ้านดนุกับบ้านอากรตำบลครับคุณพ่อ
ตำบลบ้านจานครับผม
ตำบลบ้านจานอำเภอ
ครับ สังขะ
สังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณพ่อ
ครับผม
อ๋อคุณพ่อมีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
มีครับ
เบอร์อะไรนะครับคุณพ่อ
098ครับ
098
631
631
8565ครับผม
8565นะครับผม
ครับผม
Facebook ชื่ออะไรนะครับคุณพ่อ
ชายแดนครับผม
ชายแดนเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้เลยนะครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามกับคุณพ่อนะครับผมว่าคุณพ่อ เริ่มต้นไปมายังไงนะครับผมถึงได้มาเริ่มรับซื้อวัวตัวผู้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อเชิญฝั่งนี้นิดนึงครับผม
ครับผม
ครับคุณพ่อแรกเริ่มเดิมทียังไงฮะถึงได้มาเริ่มรับซื้อวัวตัวผู้ครับผม
ครับตอนแรกก็ผมก็ไปอยู่ที่ประเทศกัมพูชาประมาณสัก4-5 ปีคงได้นะครับไปเปิด ขายหัวอาหารอยู่ฝั่งนู้นทีนี้ก็พอดีมันเจอวิกฤตช่วงโควิดเข้าเขาก็ปิดประเทศพอปิดประเทศปุ๊บผมก็ ขึ้นมาฝั่งไทยพอขึ้นมาฝั่งไทยปุ๊บทีนี้ ผมมีช่องทางฝั่งนู้นเนาะมีช่องทางฝั่งนู้นผมก็เลยคิดมาสร้างตัวนี้
ครับ
ก็เลยเพิ่งจะทำได้ประมาณเดือนเศษๆนะครับผม
เพิ่งจะเริ่มทำได้เดือนเสร็จซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อก็คืออยู่กับวงการวัวที่กัมพูชา
ครับ ครับผมใช่ครับครับเกี่ยวกับหัวอาหารขายหัวอาหารด้วย
อ๋อครับผม ขายหัวอาหารด้วยขายวัวด้วยที่กัมพูชา
ครับ ครับผม ครับ
อ๋อครับทำอยู่ที่นั่นนานไหมครับคุณพ่อ
ประมาณ5 ปีคงได้
ประมาณ5 ปีได้คือมีเครือข่ายมีเพื่อนฝูงอยู่แล้ว
ครับผม ครับมีแล้วครับมีตลาดรองรับแล้วครับฝั่งนู้น
ครับผมทีนี้ ครับผม
ครับ
คิด ยังไงถึงได้มาเริ่มรับซื้อที่ประเทศไทยเราเนี่ยครับผม
เพราะว่าที่มาเริ่มซื้อประเทศไทยเพราะว่าทางประเทศไทยนี้ตรงนี้ยังไม่มีใคร คิดจะทำนะครับผมก็เลยมีตลาดอยู่ฝั่งนู้นรองรับผมก็เลยคิดทำตรงนี้ครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วทีนี้ตอนนี้ที่คุณพ่อทำก็คือเริ่มรับซื้อวัวตัวผู้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับผมตัวผู้อย่างเดียวครับผม
ตัวผู้อย่างเดียวตัวเมียนี่ยังไม่รับใช่ไหมครับผม
ยังไม่รับยังครับผม
ยังไม่รับอ๋อตัวผู้คุณพ่อรับซื้อนี่ตัวขนาดไหนครับคุณพ่อครับ
ครับผม เริ่มต้นจากน้ำหนัก300กิโลขึ้นไปครับวัวซากนะครับ
วัวซาก300 กิโล
ครับผม
300 กิโลถึงกี่กิโลครับคุณพ่อ
ประมาณ400 400ต้นๆนะครับ
อ๋อ300 ถึง 400 โลประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ครับผม ครับผม
อ๋อ แล้วราคาล่ะครับคุณพ่อราคาเรารับซื้อ
ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคาอยู่ที่กิโลละ100 บาทนะครับวัวซากครับผม
ครับกิโลละ100 บาทวัวซากหมายถึงวัวที่
วัวชาวบ้านนะครับ
วัวชาวบ้านที่ยังไม่ได้ผ่านการขุนใช่ไหมครับ
ครับผมยังไม่ขุนครับผม
อ๋อ
ถ้าวัวขุนแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับ
วัวขุนอีกราคาหนึ่งนะครับผม
ครับก็รับเหมือนกันครับผม
อ๋อวัวขุนก็รับเหมือนกันใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับผมรับเหมือนกันครับผม
อ๋อวัวขุนถ้า รับน้ำหนักเท่าไหร่ครับคุณพ่อถ้าเป็นวัวขุน
วัวขุนก็ต้อง500 อัพนะครับ
500ขึ้น
ครับ500ขึ้นครับผม
อ๋อต้องมีกี่ตัวไหมครับคุณพ่อตัวสองตัวได้ไหมฮะหรือยังไงครับคุณพ่อ
วัวขุนนี่ผมจะรับเป็นชุดเลยครับเป็นพ่วงเลยครับ
อ๋อ
ทีละ40ตัวนะครับขึ้นไปครับ
40ตัวขึ้นไป
ครับต่อพ่วงครับผม
ครับผมหมายถึงว่าถ้าเกษตรกรจับกลุ่มกันเลี้ยงได้ประมาณ40ตัวก็สามารถโทรมาแจ้งคุณพ่อได้
ได้ครับผมได้ครับผม
อ๋อหรือใครที่กำลังเริ่มที่คิดจะเลี้ยงโทรมาปรึกษากับคุณพ่อแล้วก็จับกลุ่มเลี้ยงวัวขุนพอได้น้ำหนักก็โทรมาแจ้งคุณพ่อแล้วก็ไปจับได้
ได้ครับได้ครับผมได้
อ๋อครับผม แล้วถ้าวัวตัวเล็กๆอย่างที่คุณพ่อบอกที่รับซื้อ300ถึง400โลนี้ รับซื้อที่นี่โดยชั่งน้ำหนักยังไงครับคุณพ่อ
ก็รับซื้อที่นี่เลยครับก็น้ำหนักก็มาขึ้นที่นี่เลยครับ
อ๋อในตาชั่งยังไงครับคุณพ่อ
ตาชั่งนะครับคือตาชั่ง
อ๋อเรามีตาชั่งมาตรฐานเลยเนาะ
ครับมีตาชั่งมาตรฐานของผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ ผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับผม
ครับผมคือตอนเนี้ยคือทาง หน่วยงานเขาก็จัดมาหมดแล้วครับ
อ๋อเนี่ยนะครับผม
คือเราไม่สามารถที่จะแตะต้องได้เลยนะครับตาชั่ง
ครับผมนี่ตาชั่งกลางนะครับผม
ครับผม ตรวจสอบได้เลยครับ
เราจะมี ครับตรวจสอบได้ตาชั่งรับน้ำหนักเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ชั่งน้ำหนักรับซื้อ
ครับ ชั่งน้ำหนักรับซื้อครับ
นี่นะครับผม
ครับผมเพราะว่าวันนี้ก็ช่วงปีใหม่ก็เงียบเงียบนิดหนึ่งครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ครับนี่นะครับตาชั่ง
ครับตาชั่งครับ
อ๋อพอเราเปิดก็ขึ้นชั่งแต่ละตัวน้ำหนักมันก็จะขึ้นบอกตรงนี้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ขึ้นชั่งเลย ครับผมน้ำหนักจะบอกเลยครับผม
อ๋อนี่นะครับผมราคาตาชั่งมาตรฐานนะครับผม
ครับผม
คือคุณพ่อตอนนี้ก็คือเปิดรับ วัวซากหมายถึงว่าลูกวัวทั่วไปนะครับผม
ครับผม
ของเกษตรกรสามารถขนมาขายให้คุณพ่อได้เลย
ได้ครับ
ครับผมก็โทรมาตามเบอร์ติดต่อนั้น
ได้ครับ
ครับผมโทรมาติดต่อแล้วก็ขนมาขายไม่จำกัดจำนวนเนาะคุณพ่อเนาะ
ไม่จำกัดครับรับไม่อั้นครับผม
ตอนนี้ รับไม่อั้นนะครับคุณพ่อบอกว่ารับไม่อั้นเพราะว่าตอนนี้มีตลาดส่งออกที่กัมพูชาอยู่แล้ว
ครับผม รับไม่อั้นครับ ครับผมตลาดกัมพูชาและตลาดเวียดนามครับ
นะครับผม ตลาดกัมพูชาตลาดเวียดนามนะครับคุณพ่อไปสร้างเครือข่ายไว้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็รับมาตรงนี้คุณพ่อเปิดรับได้นานหรือยังครับคุณพ่อ
ครับผม ครับผม ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
ประมาณ1เดือน
ครับผม
ประมาณ1เดือนนะครับผมสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับผมที่มีวัวซากหรือว่าวัวตัวผู้นะครับผมที่ยังไม่ได้ขุนหรือขุนแล้วนะครับสามารถโทรมาสอบถามกับคุณพ่อได้แต่ถ้าเป็นวัวซากก็รับช่วงอายุ300ถึง400โล
ครับ ครับผม
อ๋อครับผม
ครับ
สายพันธุ์ล่ะครับคุณพ่อสายพันธุ์
ก็ไม่จำกัดสายพันธุ์นะครับขออย่าเป็นวัวกระโดนครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่จำกัดสายพันธุ์นะครับลูกผสมบาร์มันชาโลเล่แองกัสอะไรได้หมดนะครับติดหูได้ไหมครับคุณพ่อ
ได้หมด ได้หมดครับ ติดหูติดหูไม่ได้ครับหูยาวไป
ติดหูไม่ได้หูยาวไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมโทษทีครับ
ครับหูยาว หูยาวไม่ได้แล้วก็
ครับหูยาวไม่ได้ครับ
กระโดน
กระโดนครับกระโดนก็ไม่ได้ครับผม
ก็ไม่ได้ ครับอยากให้เป็นลูกผสมบาร์มันชาโลเล่แองกัสแบงกัสได้หมด
ครับ ได้หมดครับ
อ๋อครับผมแต่อย่าเป็นหูยาวกับ กระโดน
กระโดนครับผม
เพราะอะไรครับคุณพ่อถึงไม่ได้สองตัวนี้
เพราะว่า ตลาดเขาไม่ต้องการครับฝั่งโน้นครับผม
อ๋อตลาดเขาไม่ต้องการเนาะ
ครับผม
อ๋อครับผม เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ ถ้าใครนะครับผมมีวัวหรือว่าอยากจะมาขายให้คุณพ่อก็สามารถโทรมาสอบถามได้
ครับ
วัวซากเรารับซื้อที่ 100 กิโลละ100
บาท
บาทนะตอนนี้เนาะ
ครับผมครับผมณตอนนี้ครับ
ครับ ครับผมราคาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามราคาตลาดเนาะครับ
เรื่อยๆ ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ถ้าราคาสูงก็
ตาม
สูงตาม
นั้นครับ
ครับผมครับเนี่ยนะครับผมแต่ถ้าเป็นวัวขุนก็จะอีกราคาหนึ่ง
ครับผมอีกราคาหนึ่งครับ
ครับ อ๋อสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ
ได้ครับผม
แล้วถ้าเป็นวัวซากที่ใหญ่กว่า400ได้ไหมครับคุณพ่อ
ก็ได้เหมือนกันนะครับพอเป็นวัวซากครับวัวซากจริงๆคือได้ครับ
อืม อ๋อวัวซากจริงๆอย่างบางตัวแบบ2-3
ครับ
ปีแล้วเป็นลูกผสมชาโลเล่น้ำหนักประมาณ500-600 โลอย่างนี้ได้ไหมครับคุณพ่อ
แต่จริงๆแล้วน้ำหนักวัวซากจริงๆมันไม่ถึง600แล้วครับผมว่านะครับผมมันจะตันอยู่ที่ประมาณ400หรือ5
อ๋อเหรอครับผม
450กว่าประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ฝั่งนู้นก็มีอยู่ครับวัวซากเลยครับอันนี้ใหญ่มากก็แค่450กิโลนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ถ้าเป็นวัวซากจริงๆก็จะไม่ใหญ่มากอ๋อ
ครับไม่ใหญ่มากครับ
จำกัดอายุไหมครับคุณพ่อว่า5 ปี10 ปีหรืออะไรหรือว่าเราดูที่น้ำหนักครับผม
ดูที่น้ำหนักครับ
ดูที่น้ำหนัก
ครับดูที่น้ำหนัก
อ๋อจะอายุเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
ครับผมขอให้ได้โครงสร้างอายุเท่าไหร่ก็ได้ครับขอดูต้องดูครับต้องดูสภาพด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับผม ครับ
ครับผม อ๋อแล้วถ้าอย่างนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับอายุเอาดูน้ำหนักเป็นเกณฑ์
ครับผม
อ๋อถ้าใครจะ มาขายให้กับคุณพ่อในพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดสุรินทร์หรือว่าต่างจังหวัด
ได้
ก็ได้
ได้ครับผม
ครับสามารถโทรมาสอบถามก่อน
ครับผม
หรือว่าใครยังไม่เข้าใจมีปัญหาตรงไหนโทรมาพูดคุยได้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ได้ครับผมได้ครับ
อ๋อหรือจะ inbox มาทาง Facebook หรือว่าไลน์ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ได้ ได้ครับผมครับผม
อ๋อ ครับผม
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับผมที่มีวัวขุนนะครับผมวัวตัวผู้วัวซากนะครับสามารถติดต่อกับคุณพ่อนะครับผมรับไม่อั้นนะครับผมติดต่อกับคุณพ่อรับไม่อั้นรับซื้อแบบชั่งน้ำหนักชั่งกิโลเลยนะครับผมเฉพาะตัวผู้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผมเอาน้ำหนักว่ากันเลยสบายใจกว่าครับ
อ๋อ เอาน้ำหนักว่ากันสบายใจเนาะ
ครับผม
เออไม่ต้องมาแบบคาดคะเนใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับผม
ครับเรามีตาชั่งให้นะครับผม
ครับผม
นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับวัวตัวผู้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่จะขายไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรถ้าเป็นวัวซากตัว2ตัวรับซื้อไหมคุณพ่อ
รับครับวัวซาก
รับซื้อให้แต่ขนมา
ทุกวัน ครับให้แต่คนมารับทุกวันนะครับวัวซาก
อ๋อ ขนมารับทุกวันเนาะ
ครับผม
อ๋อมีไปรับนอกสถานที่ไหมครับคุณพ่อ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกครับ
ยังไม่ได้ออกเนาะ
ครับผม
ให้ขนมาดีกว่าเนาะ
ครับคนมาดีกว่าครับ
อืม ครับผมเนี่ยนะครับเกษตรกรท่านใดอยากจำหน่ายตัว2ตัวก็รับหมดนะครับผมเออนะครับผมแบบชั่งน้ำหนักชั่งกิโลครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากครับที่ให้ความรู้แล้วก็
ครับ ครับผม
เปิดโอกาสให้เกษตรกรมีที่จำหน่ายวัวแบบชั่งตาชั่งราคามาตรฐานยุติธรรมครับขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับ